ผัดพริกแก๋งหื้อหอม และก็ถอกไก่ลงไป ผัดกับพริกแก๋งหื้อเข้ากั๋น คนไปมาหื้อสุก แตวน้ำสะอาดลงไป ใส่น้ำล้างครกลงไปตวยครับ เอามะแขว้ง มะเขือ มะถั่วฝักยาว ผักตี้สุกจ๊าใส่ลงไปก่อนครับ แม่ซุนหลัว แล้วก็ใจ๋ผ่อ ห่อนึ่งไก่สูตรนี้บ่ต๋ายตั๋วนะครับ จะใส่ผักแคบ ถั่วปู หรือสักข่านก็ได้เน่อ ปรุงรสผงเทวดาสองสหาย <laughs> น้ำป๋าตวยเน่อ ห่อนึ่งหม้อนี่รสชาติเผ็ดนิดๆ อร่อยเมิน เพราะว่าใจ๋ต้องเปลี่ยน ก็ใส่ผักแก๋งแคลงไปนะครับ ดอกข่าเยียะหื้อหอม ผักป้อมเปอร์ก็เหมือนกั๋น และก็ผักจีห้ามขาดนะครับ กดลงตั้งไว้ ใส่ข้าวคั่วต๋อนฮ้อนๆ มันจะได้บ่เกาะกั๋นเป๋นก้อนเป๋นก้อนนะครับ ผักป้อมต้นหอมซอยแล้ว ก็ใส่ลงไปสิจ๊ะ ส่วนเปิ้นตั้งน้ำใส่ไหซึ้ง จัดตองกล้วยจีกเกิ่งจีกก๋าง ฮ้องใบขมิ้นสดหื้อมันหอม ตักคั่วไก่ใส่ลงไปครับผม ห่องามๆ เน่อแม่ ไปลืมลูกโดดตวยเน่อ น้ำเดือด ไอน้ำขึ้นแล้ว นึ่งเลยดีกว่า ปิดฝาแล้วก็รอเกิ่งชั่วโมงนะครับ
ห่อนึ่ง กิ๋นแบบบ้านๆ เฮานี่แหละครับผม นี่ ไก่เมืองลำ จิ้ม ลำก่อ
ลำขนาดเลย พริกแดง
อร่อยกี่เปอร์เซ็นต์
100% เจ้า
<laughs> ลองทำต๋ามเมนูตี้ผมเยียะวันนี้เน่อ ห่อนึ่งไก่